วารณาวันถวายปู่ซะก่อน
ฝากไปบ่ฝากฝากสามีก็แล้วกันแล้ว เอา
อืม อืมเตรียมไว้ อืม อืมยังดอกขาดกันเลย
อย่าลืม
อืม
อย่าลืมยายแดงไว้คำเจริญเด้อย่างหายกลับบ้านเด้อ ว่าเขามัก ว่าเขามักลืมก็ขึ้นรถล่อเลยตัว อ้าว เรียบร้อยแล้วเนาะ พวกเราญาติพี่น้อง ได้รำลึกนึกถึง คุณพ่อ ญาติสนิทมิตรสหาย ปู่ย่าตายาย ที่ล่วงลับจากไป ได้ถือเอาบุญ ครบรอบร้อยวัน ชื่อว่าจังไดก็ว่าทองดีบ่ <laughs> บุตรดี
บุตรดี
เอิ้นแต่สุขสุขเลยบ่ บ่จักชื่อจริงมันเด้
จักสิได้บ่ได้
เออ <laughs> เอิ้นบุตรดีมีคนรู้จักจักคนบ่เด้ เอิ้นสุขสุขมันรู้จัก ให้นึกถึง เพิ่น ได้วาระครบรอบร้อยวัน ถือโอกาสทำบุญให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย เรียกว่าบ่มีประมาณ ญาติสนิทมิตรสหายปู่ย่าตายาย ที่ล่วงลับจากไป แต่ธรรมดาพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า บุคคลที่ไม่เคยเป็นญาติกันไม่มี บุคคลที่ไม่เคย เป็นสามีภรรยากันไม่มีเพิ่นว่า การเวียนว่ายตายเกิด มันเป็นอยู่จั่งซี้ มนุษย์เรา มันมีตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด นับภพนับชาติบ่ได้ เพิ่นว่าทุกตารางนิ้ว บนแผ่นดิน ศพเฮาอาจสิตายอยู่หั่นก็มี เพราะคนเฮามันตายแล้วเกิดเด้ ตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิด บ่ว่าคำว่าเกิด บ่มันเกิดว่าเป็นคนอย่างเดียว เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ก็ถือว่าเกิด เอาคิดเบิ่งเอา ชีวิตสัตว์บางประเภท มันเกิดมามันอายุบ่ยืน ว่าคนเฮาว่าหลายๆ มันก็บ่ได้หลายกว่าสัตว์เด้ เกิดง่ายๆ อยู่ในวัดนี่ สัตว์หลายร้อย หลายร้อยล้านนี่ แค่อยู่ในวัดนี่ นึกถึงเฉพาะปวก นึกถึงเฉพาะปวกว่าไม่น้อยๆแล้ว ชีวิตของสัตว์ ก็เรียกว่าสัตว์โลก เพิ่นจึงว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สร้างกรรมดีไว้ มันก็ไปในทางที่ดี สร้างกรรมบ่ดีไว้ มันก็ไปในทางนั้นแหละ กรรมมันจำแนกสัตว์ไปจั่งซั้นเด้ กัมมังสัตเตวิภัชชติ กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ไปตามบุญตามกรรม ตามการกระทำของเจ้าของ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พระพุทธเจ้าก็สอนพุทธบริษัทไว้จั่งซี้ เพิ่นบ่ได้หลอกเฮาเด้ เพิ่นทิ้งอาสวะกิเลส มองคนทั่วๆไป เรียกว่าเป็นสัตว์ทั่วๆไป มนุษย์ก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่ง เรียกว่าสัตว์ประเสริฐ รู้จักดี รู้จักชั่ว เพิ่นสอนไว้ สร้างความดี มีสุขเป็นกำไร ทำความชั่วมีทุกข์เป็นกำไร เราสิต้องการแบบใดล่ะ ต้องการความสุขบ่คือต้องการความสุข ต้องการความทุกข์ เพิ่นสอนไว้จั่งซี้ สอนพุทธบริษัท เอาไว้สร้างจิตสร้างใจของเรา ให้พอใจในคุณงามความดี ทำจิตของ ทำจิตทำใจของเราให้พอใจในบุญ คือความสุขแห่งใจ บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ ต้องการความสุขกันทั้งนั้น ในเมื่อต้องการ ความสุขเหตุของความสุข คือเว้นจากการเบียดเบียน เว้นจากการทำลาย บ่ว่าทางกายวาจาใจ เป็นการเบียดเบียน สร้างความทุกข์ ให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่น เท่ากับทำลายแก่เจ้าของ บ่ว่าทางกาย สิไปทุบไปตีไปฆ่าเขา สิไปด่าเขา มันก็ทุกข์อยู่ในใจของเจ้าของก่อนแล้ว ก็เรียกว่าไฟ ไฟโทสะ มันโหมกระหน่ำอยู่ ไฟโมหะ มันโหมกระหน่ำอยู่ มันจึงเปล่งออกมาทางกาย ทางวาจา ทางใจ ไปทำลายผู้อื่น มันก็มีแต่ความเดือดร้อนย้อนขึ้นมาหาเจ้าของ สร้างไปแล้วเฮ็ดไปแล้ว มันเป็นจังซั่น ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เฮาสร้างแต่คุณงามความดี เว้นจากการเบียดเบียนตน เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าทางกายทางวาจาทางใจ สร้างอยู่เป็นประจำ ทำใจของเฮาให้พอใจ ในคุณงามความดี พอใจในบุญ ใจเฮาสิบ่มืดบ่บอด มองเห็นบุญมองเห็นกุศล มันเกิดขึ้นกับจิตกับใจของเฮา เฮาก็สิเฮ็ดแต่คุณงามความดี มองเห็นความบ่ดี เป็นสิ่งที่ ต้องหลีกต้องเว้น เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแต่ละเที่ย ไหว้พระรับศีล จะสอนกันอยู่จังซี่ เป็นประเพณี จริงๆแล้ว ศีลบ่ได้ขอกับพระดอก พระมีแต่ภาวาแค่นั้นเอง เอาไปเอามาก็เลยเป็นประเพณี เป็นประเพณี สมาธิยามิ สมาธิยามิ ข้าพเจ้าสมาทาน สิกขาบทคือเว้นจากนั้นเว้นจากนี้ คือสมาทานเอาตั้งใจเอาเฮ็ดเอา อยู่บ้านก็ว่าได้ อย่างน้อยๆเฮาก่อนนอน ไหว้พระสมาทานศีล หลับไปมันก็มีศีล เฮ็ดเจ้าของให้มีศีล หัดสร้างความฉลาดให้กับเจ้าของซะดิ บ่ บ่มาวัด บ่ได้ขอกับพระ ศีลสิบ่มี เวรมณี เวรมณี เจตนาเครื่องงดเว้น เรียกว่าเวรมณี ขึ้นอยู่กับเจตนาของเฮา เฮาเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาด เฮาก็สมาทานใหม่ ตั้งใจสร้างคุณงามความดีเอาใหม่ บ่ปล่อยให้ใจเฮามืดเฮาบอด จนมองบ่เห็นคุณงามความดีของเจ้าของ เฮาสร้างบุญสร้างกุศล บ่ว่าหยังที่เป็นคุณงามความดีแล้วเฮ็ดแล้วสบายใจ แม้แต่ให้ทาน ให้ทานกับ ให้ทานกับพระเจ้าพระสงฆ์เฮ็ดบุญทำบุญใส่บาตร หรือแม้กระทั่งคุณงามทำคุณงามความดีกับบุพการีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือแม้กระทั่งลูกหลาน แม้กระทั่งกับสัตว์จังซี่ เราทำด้วยความพอใจบ่ ขึ้นอยู่กับความพอใจ ขึ้นกับความพอใจของเราเด้ มันยังสิได้คำว่าบุญนะ คันเฮ็ดด้วยความบ่พอใจ บุญมันก็ได้อยู่ มันก็ได้คนละอย่าง บุญกุศล เฮ็ดบุญกับสัตว์เดรัจฉาน ก็ได้อานิสงส์อย่างหนึ่ง เฮ็ดกับมนุษย์ธรรมดา ก็ได้อานิสงส์อย่างหนึ่ง เฮ็ดกับพ่อกับแม่ ก็ได้อานิสงส์อย่างหนึ่ง เฮ็ดกับพระเจ้าพระสงฆ์ ก็ได้บุญอย่างหนึ่ง เฮ็ดกับพระอรหันต์หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้บุญอย่างหนึ่ง เป็นบุญคือกัน แต่อานิสงส์มันต่างกันแค่นั้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงสอนให้พวกเราพุทธบริษัท รู้จักเลือกรู้จักคัด เฮาสิเฮ็ดบุญหม่องใด จึงสิได้บุญหลาย มีพระมีครูบาอาจารย์ให้เฮาได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกเพิ่นว่า เป็นเนื้อนาบุญของโลก เป็นตัว ที่ เฮา ชี้วัด ว่าสิเฮ็ดบุญจั่งใดมันจะได้บุญหลาย เราจึงได้ นำ ข้าวปลาโภชนาหารมาถวายแก่พระเจ้าพระสงฆ์ ได้ถวายเป็นสงฆ์ เรียกว่าสังฆทาน ได้แก่ได้ถวายแก่สงฆ์ ก็เรียกว่ามีอานิสงส์ กว่าถวายกับบุคคลทั่วๆไป ฉะนั้นบุญกุศลที่เฮามี ความดีที่เฮาสร้าง ตั้งแต่เริ่มมา จึงน้อมส่งเอามา น้อมนำเอามา ในมื้อนี้ที่ว่าได้บุญ ครบร้อยวัน ให้แก่พ่อบุญมีสังกวร ให้น้อม นำเอาปู่ย่าตายาย ถือว่า เอาระลึกนึกถึงคุณงามความดีของเพิ่น เพิ่นได้สร้างบุญสร้างกุศล ตามสติตามกำลัง ที่เฮาเฮ็ดได้ บ่ให้มันเกิดความเดือดร้อน คือการสร้างบุญสร้างคุณงามความดี ตั้งแต่เบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด ก่อนสิเฮ็ด เฮาก็มีความพอใจ บ่ได้เบียดเบียนผู้ใด ก็เรียกว่า กำลังเฮ็ดก็มีความชื่นบานเบิกบานใจ สร้างเฮ็ดไปแล้วก็บ่มีความเสียดาย เฮาเสียสละไปแล้ว ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล น้อมส่งเอาบุญกุศลที่เฮามีความดีที่เฮาสร้าง ร่วมมาเป็นบุญเป็นกุศลในจิตในใจ ตั้งใจ กรวดน้ำ แผ่ไปให้บุพการีทั้งหลายที่ล่วงลับจากไป บ่มีโอกาสกระทำบำเพ็ญเช่นเฮาแล้ว ดังนั้นต่อไปนี้ตั้งใจกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สะคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิ
โรโค วินัสสตุมาเต ภวะ วันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวันทนาสีลิสนิจังวุฒ า จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พ ลังอาทัสสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขจเม
เอ ตานังทักขินังทัสสะปุเปกตมนุสา นาหิรุนังวะโสโก
ยาวัญญาปริเทวนา นาสังเปตานมาตายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคทากินาดินาสังกัมปิสุปฏิทิตา เยคารตังอิตายาสาทานาโสอุปกปปติ โส ยาติธัมโมจายังนิทัสสิโต เอตานะปูชาจักตาอุลาลา บาลัญจะภิกขุนัมมนุปวินัง
สุขี ปุญญังปัสสุตัง
อนัปปกันติ รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ดุขโลกาพยาเว
ราสุกาสตุจุปัตถวา อาเนกันตรายาปิ วินาสันตุวเสสโต ชายาสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เสียริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวา สาตวัสสะจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะ สดาโสติ ภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆชานาตุอะยังปฐมภาโกเทระสะปาปุ